สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมวันนี้พบกับผมแจ็คนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมรายการจัดสร้างนะครับสำหรับเหรียญท้าวเวสสุวรรณรุ่นนี้นะครับผมเป็นรุ่นดีรวยสมปรารถนาดีนะครับผม ก็เป็น เหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่อยู่ในเมตตาอุปถัมภ์สร้างของหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับ พระครูโสภิตวิริยาภรณ์นั่นเองนะครับผม สำหรับเหรียญรุ่นดีรวยสมปรารถนาดีนะครับผมก็หลวงพ่ออิฏฐ์นะครับท่านก็ได้เมตตาออกแบบนะครับผมแล้วก็ วางอักขระยันต์ต่างๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาชมกันนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับผมจัดสร้างโดยวัดนางตะเคียนจังหวัดสมุทรสงครามนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาชมกันนะครับก็ ด้านหน้าเหรียญนะครับผมก็จะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับผม แล้วก็รูปทรงนะครับลักษณะเหรียญก็จะเป็น คล้ายๆกับ ทรงจำปีนะครับผมคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าจะมีลวดลายที่แตกต่างออกไปนั่นเองนะครับผมอักขระยันต์ด้านหน้านะครับผม ประโยคที่วงสีแดงๆด้านซ้ายมือนะครับผมก็จะเป็น อักขระยันต์ คำว่านะโมพุทธายะนะครับผม พระคาถาพระพุทธเจ้า5พระองค์นั่นเองนะครับผม แล้วก็ถัดมานะครับผมก็จะเป็น เวสสพุทธะนะครับผมก็จะเป็น คาถานะครับขององค์ท้าวเวสสุวรรณนั่นเองนะครับผม แล้วก็นะครับด้านบนนะครับผม ด้านบนตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นยันเพชรกลับนะครับผมกลับร้ายกลายเป็นดีนะครับผมก็เป็น อักขระยันต์ที่ ทรงอานุภาพมากเลยนะครับผม ส่วนด้านหลังเหรียญนะครับผมตรงกลางเหรียญนะครับก็จะเป็นมหายันโสรสมงคลนะครับผมก็เป็น ยันมงคลนะครับที่เป็นมหายันอันสูงสุดนั่นเองนะครับผมของยันทั้งปวงนะครับผม ก็เป็นยันที่เป็นมงคลมากๆนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับผมก็จะมียันณเทวดานะครับผมตามตำราของหลวงพ่ออิฏฐ์เลยนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็ชื่อรุ่นนะครับ หลวงพ่ออิฏฐ์ก็เมตตาตั้งชื่อรุ่นให้ด้วยนะครับ ดีรวยสมปรารถนาดีนะครับผม นี่นะครับ วัดนางตะเคียนนะครับจังหวัดสมุทรสงครามนะครับรุ่นแรกนะครับผมอันนี้เป็นรุ่นแรกเลยนะครับผม สำหรับวัดนางตะเคียนนะครับผมก็เป็นวัดเก่าแก่นะครับผมที่อยู่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับผมก็ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำแม่กลองเลยนะครับผม ที่เรียกว่าวัดนางตะเคียนนั้นนะครับ ก็เพราะว่าทางทิศตะวันออกของวัดนะครับก็มีคลองออกไป ที่ท่าคาอำเภออัมพวานะครับเรียกคลอง นางตะเคียนนะครับผมแล้วก็มีต้นตะเคียนอยู่คู่หนึ่งด้วยนะครับผม จากประวัตินะครับก็จะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมของวัดนางตะเคียนนะครับก็จะมีรูปปั้นนะครับผมรูปปั้นที่เป็นรูปปั้นยักษ์นะครับ ก็มีรูปปั้นขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับผมเชื่อกันว่านะครับผมองค์ท้าวเวสสุวรรณก็เป็น องค์แรกนะครับผมในสมุทรสงครามนะครับแล้วก็เป็นต้นแบบของการสร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณของวัดจุฬามณีนะครับผม แล้วก็ จะมียักษ์นะครับผม ที่เป็นผู้หญิงนะครับแล้วก็เป็นเด็กด้วยนะครับผม ก็เป็นครอบครัวนะครับขององค์ยักษ์เลย ผู้บันดาลโชคลาภการเงินการงานนะครับผมหลายๆท่านนะครับอาจจะยังไม่ทราบนะครับผมว่าที่วัดแห่งนี้นะครับผมก็มีอายุนะครับ เป็นร้อยปีเลยนะครับผมก็เป็นวัดเก่าแก่นะครับผม ส่วนยักษ์แม่ใหญ่คือพระนางสุพรรณอัปสรจอมเทวีนั่นเองนะครับผมก็ มีอายุกว่า100ปีนะครับผมรูปปั้นนี้นะครับ ก็เคยจมอยู่ในคลองแม่กลองนะครับอยู่เป็นเวลาหลายสิบปีนะครับผม ก็จนได้ไปเข้าฝันคนแถวนั้นว่าหนาวนะครับอยากให้งมขึ้นมาอยู่บนฝั่งนะครับก็จึงได้นะครับนำมา ประดิษฐานนะครับ ในพื้นที่ณปัจจุบันนั่นเองนะครับผม ก็สำหรับใครที่ไม่เคยไปนะครับผมก็ สามารถที่จะไป ไหว้บูชากันได้นะครับขอพรขอโชคขอลาภนะครับผม ก็สายมูเตลูนะครับก็ไม่ควรพลาดนะครับผม ก็เป็นวัดที่เก่าแก่นะครับอยู่ใน สมุทรสงครามนะครับผมใครไปอัมพวาก็สามารถแวะไปได้นะครับผมก็อยู่ไม่ไกลกันนักนะครับผม ทีนี้เราจะมาชมรายการจัดสร้างกันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมเพื่อที่จะนำทุนทรัพย์นะครับไปบูรณะนะครับภายในวัดนั่นเองนะครับผมก็เป็นที่ไปที่มาในการจะสร้างเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมานะครับผมแล้วก็หลวงพ่ออิฏฐ์นะครับท่านก็ เมตตาออกแบบนะครับแล้วก็ ตั้งชื่อรุ่นให้ด้วยนะครับถือว่าเป็นมงคลมากๆนะครับรุ่นนี้นะครับผม ผมว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าจับตามองนะครับผม เหล่าลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อนะครับผมแล้วก็ผู้ที่ศรัทธาองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับก็ไม่ควรพลาดนะครับ ไม่ธรรมดานะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับผมสำหรับรายการแรกเลยนะครับผมในการจัดสร้างนะครับก็จะเป็นเนื้อทองคำลงยาแดงนะครับ ก็จะสร้างเพียง39เหรียญเท่านั้นนะครับผม เนื้อที่2นะครับเป็นเนื้อทองคำบริสุทธิ์นะครับจะสร้าง39เหรียญเท่ากันนะครับผม เนื้อที่3นะครับผมเป็นเนื้อเงินลงยาแดงนะครับขอบม่วงหน้ากากทองคำนะครับผม ก็จะสร้าง199เหรียญนะครับจะสร้างน้อยมาก และถัดไปนะครับเนื้อเงินลงยา2หน้านะครับผม ก็ด้าเป็นสีเหลืองนะครับผมแล้วก็ขอบสีแดงนะครับผมด้านหลังก็จะเป็น สีเขียวนะครับก็จะสร้าง199เหรียญนะครับ โหจะสร้างน้อยมากนะครับผม รายการที่5นะครับเนื้อเงินลงยาแดงนะครับขอบฟ้านะครับจะสร้าง299เหรียญนะครับผม เนื้อที่6นะครับเนื้อเงินลงยาสีฟ้านะครับ ขอบแดงนะครับผมก็จะสร้าง299เหรียญเช่นกันนะครับผม เนื้อถัดไปนะครับเนื้อเงินลงยาเขียวขอบแดงนะครับผม จะสร้าง299เหรียญเช่นกันนะครับ เนื้อถัดไปนะครับเป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ จำนวนการสร้าง499นะครับผม499เหรียญเท่านั้นเองนะครับผม เนื้อถัดไปเนื้อนวะนะครับหน้ากากเงินนะครับผม อันนี้ลงยาแดงนะครับขอบขาวนะครับ จะสร้าง599เหรียญนะครับ เนื้อที่10นะครับเนื้อนวะโลหะนะครับผมลงยาแดงขอบขาวนะครับจะสร้าง888เหรียญนะครับผม อันนี้ก็ลงยาแดงสวยงามนะครับผม ก็เนื้อถัดไปเป็นทองทิพย์ผิวรุ้งขอบแดงนะครับจะสร้างจำนวน 3,000 นะครับผม เนื้อถัดไปเป็นชนวนลมดำโบราณนะครับผม จะสร้าง 3,333 เหรียญนะครับก็จะสร้างไม่เยอะนะครับผม รายการที่13นะครับเนื้อทองแดงนะครับ ทองแดงมันปูผิวรุ้งนะครับผม จะสร้าง333เหรียญนะครับแล้วก็ ทองแดงโรมันปูนะครับผม เลขลงท้ายด้วยเลข0นะครับจะมีหน้ากากเงินนะครับผมอันนี้จำนวนสร้าง333เหรียญเท่านั้นเองนะครับผม นี่นะครับ ส่วนรายการที่14ก็จะมี2แบบเหมือนกันนะครับแบบแรกคือทองแดงผิวไฟนะครับ จำนวนสร้าง333เหรียญนะครับ ส่วนเหรียญที่ลงท้ายด้วยเลข0ก็คือ จะเป็นหน้ากากเงินนะครับผม มีหน้ากากเงินก็อยู่ที่333เหรียญนะครับ รายการที่15นะครับเป็นชุดกรรมการอุปถัมภ์นะครับเป็นเนื้อสตะโลหะนะครับผมลงยาสีวันเกิดนะครับ มีทั้งหมด7เหรียญนะครับ จะสร้างจำนวน599ชุดครับ มี7สีนะครับสีดำไม่มีนะครับ รายการที่16เป็นชุดกรรมการลงยาลายเสือนะครับผม มีพระ3เหรียญนะครับชุดนี้นะครับก็จำนวนการจัดสร้าง999ชุดเท่านั้นเองนะครับผม รายการที่17นะครับ ชุด3กษัตริย์นะครับมีเงิน ทองแล้วก็นาค3เหรียญนะครับผม ก็ลงยาแบบนี้เลยนะครับตามรูปเลยนะครับผมก็จำนวนจะสร้างนะครับ999ชุดนะครับผม 3K ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม รายการที่ 18 นะครับ เป็นผ้ายันนะครับ ขนาด A3 นะครับ พื้นแดงนะครับผมจำนวนสร้างนะครับ 500 ผืนนะครับผม รายการที่ 19 นะครับผ้ายันนะครับผมอันนี้เป็นพื้นสีเหลืองนะครับ สร้าง 500 เช่นกันนะครับผม ก็ทั้งหมดนะครับมีรายการสร้างทั้งหมด 22 รายการนะครับ เมื่อกี้กล่าวไปแล้ว 19 รายการนะครับผม ก็ รายการที่ 20 นะครับ ก็จะเป็นผ้ายันขนาด A4 นะครับ พื้นขาวนะครับ ก็อันนี้จะสร้าง 3,000 ก็จะแจกในพิธีนะครับผม แล้วก็รายการที่ 21 นะครับ เป็นชนวนหน้ากากทองทิพย์นะครับ อันนี้สร้าง 2,000 นะครับ ก็ถวาย พระครูโสภิตวิริยาภรณ์นะครับผม แล้วก็รายการที่ 22 ก็เป็นซาตินเงินนะครับ หน้ากากกระไหลทอง ลงยานะครับ กนกสีแดงนะครับผม ก็จะสร้าง 1,500 นะครับ ก็แจกให้ผู้ช่วยงานแล้วก็ผู้ที่อุปถัมภ์นั่นเองนะครับผม ก็สำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่น่าจับตามองมากๆนะครับ เพราะว่า เป็นเหรียญพิมพ์ทรงจำปีนะครับผม อีกแบบหนึ่งนะครับที่มีความสวยงามนะครับ ที่หลวงพ่ออิฏฐ์นะครับ ท่านก็ได้ออกแบบนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อรุ่นที่เป็นมงคลมากๆนะครับ ดีรวยสมปรารถนาดีนะครับผม ถือได้ว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ เราจะได้ร่วมบุญนะครับผมเพื่อที่จะบูรณะนะครับผม วัดนะครับนางตะเคียนให้มีความแข็งแรงแล้วก็มั่นคงนะครับ เพื่อที่จะเป็นการต่ออายุพุทธศาสนาต่อไปนะครับผมก็ เราก็ได้นะครับเหรียญนะครับที่ มีความสวยงามแล้วก็เข้มขลังแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็นำไปบูชากันนะครับ ก็เป็น ของขวัญของมงคลนั่นเองนะครับ ที่ตอบแทนนะครับในการที่เราทำบุญนะครับผม ก็ถือได้ว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมที่ น่าเก็บไว้บูชานะครับผมวันนี้นะครับก็เป็นโอกาสอันดีนะครับผมที่ ผมก็ได้ทำคลิปนะครับเอามาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ว่ามีรายการจัดสร้างแบบนี้นะครับกำลังจะเปิดจองนะครับในวันที่ 7 มกราคมนะครับ ปี 2565 นี้นะครับ ก็คืออีก 2 วันนั่นเองนะครับผมหลังจากที่ผมลงคลิปนี้ไปนะครับผม ก็ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถนะครับที่จะเช่าหาบูชากันได้นะครับ ทางศูนย์จองนะครับ หรือว่าทาง เพจ นะครับผมต่างๆที่เปิดให้จองนะครับผม ก็เป็นศูนย์จองสะพานบุญก็จะมี มากมายนะครับผมทั้งในกลุ่มนะครับ ก็มีคนมา ประกาศนะครับ ก็ศูนย์จองใหญ่ๆนะครับ ก็รับจองกันค่อนข้างเยอะนะครับ เชื่อว่าหลายๆท่านนะครับ น่าจะรู้กันดีนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับ ก็ทักผมมาได้นะครับ ก็จะแนะนำศูนย์จองให้ไปนะครับผม ก็จะได้ มีโอกาสได้ทำบุญนะครับ แล้วก็ได้รับเหรียญสวยๆงามๆแบบนี้แน่นอนนะครับ ผมก็ไม่อยากให้ทุกท่านพลาดนะครับสำหรับลูกศิษย์ของหลวงพ่ออิฏฐ์แล้วก็ผู้ที่ศรัทธาท้าวเวสสุวรรณนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวถ้าเหรียญออกมาเมื่อไหร่นะครับ ก็จะเอามาให้ทุกท่านนะครับ ได้ชมความสวยงามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ